สวัสดีครับ นี่คือ insight News เจนนี่ Blackpink ทวงคืนเจ้าแม่แฟชั่นสนามบิน สวยแซ่บโซเชียลแตก ซุปตาสาวเจนนี่ Blackpink เตรียมบินลัดฟ้าทะยานสู่ Paris Fashion Week อีกหนึ่งคนตามแก๊งเพื่อนสาว จีซูและโรเซ่ Blackpink ไปติดๆ โดยเช้าวันนี้ สามสิบ กันยายน เจนนี่ Blackpink ปรากฏตัวที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้ มุ่งหน้าสู่ปารีส ประเทศฝรั่งเศส เพื่อเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ในฐานะ House Ambassador Chanel แน่นอนว่าแฟชั่นสนามบินวันนี้ของสาวเจนนี่ ที่ทำแฟนๆ แตกตื่นฮือฮาอีกเช่นเคย มาในลุคคุณหนู All Black เรียบหรูดูสวยน่ารักเวอร์ สบายหูสบายตาสุดๆ